สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณเป็นเซลล์ขายตึกนี้ใช่ไหมครับ
นี่อย่าบอกนะว่าลุง
พอดีลุงจะมาซื้อตึกน่ะ
สภาพอย่างลุงเนี่ยนะจะมาซื้อตึก ที่นี่เขาขายตึกนะคะไม่ใช่ตลาดขายผัก
ครับก็ผมจะมาซื้อตึกอะครับ
ลุงแน่ใจใช่ปะว่าจะมาซื้อตึกไม่จะมาขายตรงอะ อ่ะอยากเข้ามา พวกแก ลุงคนนั้นแหละที่บอกว่าจะมาซื้อตึกอะ
ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ย แค่รถจักรยานยังไม่มีปัญญาซื้อเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ยจริงแกฉัน แยกไม่ออกเลยนะว่านี่คนหรือว่าขยะเหม็นมาก
เออเนอะ
เนี่ยอยู่ต่อไม่ไหวแล้วอะเหม็นกลิ่นคนจน
แน่ใจนะคะว่าจะมาซื้อตึกที่เนี่ยไม่ใช่ตลาดนัดนะคะ
จริงแกสภาพอย่างเงี้ยจะกู้ผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นสิ ถ้าจะมาเล่นๆน่ะ มันเสียเวลาทำมาหากินพวกหนูนะลุง
พวกหนูหยุดพูดจากับลุงแบบนี้ได้แล้วนะ ลุงไปทำอะไรให้หนูนักหนา
โทษนะ มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนั้นกับพวกหนูด้วยอะ
ทีพวกหนูอะ ยังพูดดูถูกลุงได้เลยอะ
แล้วมันจะทำไมเหรอคะลุงก็เรามันคนละชั้นนะคะ แล้วลุงคิดว่าลุงสูงส่งมาจากไหนเหรอคะหนูว่าลุงอ่ะกลับไปขายผักขายปลาเถอะค่ะอยู่ที่นี่มันลกหูลกตาหนูไป
พูดขนาดเนี้ย ยังจะนั่งซื่อบื้ออยู่ตรงนี้อีกเหรอไปดิประตูอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่ต้องไล่ลุงหรอกหนู ลุงกำลังจะไป
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ้าวคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีหนู
มาทำอะไรที่นี่คะ
พอดีลุงจะมาซื้อตึกนะ
อ๋อแล้วนี่คุณลุงจะไปไหนเหรอคะ
ลุงกำลังจะออกไปจากที่นี่นะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอคะคุณลุง
ก็พนักงานของคุณเซล่านะเขาไล่ลุงออกจากที่นี่
ฮะ อะไรนะคะคุณลุงพนักงานไล่คุณลุงออกจากที่นี่เหรอคะ
อ๋อคือว่า
เดี๋ยวนะ มีอะไรอ่ะก็รีบๆพูดมาจะแก้ตัวอะไรกันอีกล่ะ
เดี๋ยวนะคะหัวหน้ารู้จัก คุณลุงคนนี้ด้วยเหรอคะ
ก็จะไม่ให้ฉันรู้จักได้ยังไงล่ะก็คุณลุงคนเนี้ยเขาเป็นเจ้าของตลาดส่งออกปลาอยู่ท้ายหมู่บ้านเรานี่เอง
ฮะเจ้าของตลาดปลา แต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะคะเจ้าของตลาดปลา
ก็แล้วทำไม คนรวยอ่ะจะแต่งตัวแบบไหนอ่ะมันก็เรื่องของเขา เธออ่ะไม่มีสิทธิ์ไปวิจารณ์คนอื่นแล้วดูพวกเธอสิ เป็นพนักงานแต่แต่งตัวหรูใช้แต่ของราคาแพงเกินตัว ฉันน่ะไม่ได้ดูถูกพวกเธอหรอกนะแต่ว่าฉันน่ะสอนพวกเธอคุณลุงคะเดี๋ยวคุณลุงเชิญเข้าไปก่อนเลยค่ะ นี่พวกเธอมาขอโทษคุณลุงเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ
พวกเธอเนี่ยจริงๆเลยนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะหักเงินเดือนพวกเธออ่ะ 40% แล้วก็จะเขียนรายงานความประพฤติด้วย
หัวหน้าคะ มันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรอคะ
มันไม่มากไปหรอก แล้วสิ่งที่พวกเธอทำกับคุณลุงนัทล่ะ อย่าให้ฉันเห็นนะ ว่าพวกเธออะทำกับลุงนัทแบบนี้อีก ถ้ามีครั้งที่สองอะฉันไล่พวกแกออกทุกคน
ขอโทษค่ะ ต่อไปพวกหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
หนูเซราอย่าถึงขนาดต้องไล่เขาออกเลย แค่สั่งสอนให้เขารู้หน้าที่ตัวเองก็พอ
ได้ค่ะคุณลุง แล้วคุณลุงอ่ะอยากได้ตึกคูหาไหนคะ
ไอตลาดห้าคูหาทั้งหมดนั่นแหละหนู
ฮะ ห้าคูหาเลยเหรอคะ ไม่น่าเลยเรา
เงินสดนะครับ พร้อมจ่ายตอนนี้เลย
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ